ขึ้นเหนือรอบนี้ไม่พลาดงานเทศกาลแขวนโคมหนึ่งแสนดวงที่วัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นครั้งแรกที่เรามาวัดนี้ตอนกลางคืนแล้วมาแขวนโคมแบบนี้สวยมากทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะแขวนโคมเนี่ยเราก็ต้องมาไหว้พระกันก่อน ขอพรเที่ยวอย่างราบรื่นและเดินทางกลับอย่างปลอดภัย เดินออกประตูข้างวัดไปแค่วันแรกโคมก็เต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วคิดดูว่าวันอื่นๆจะสวยงามขนาดไหน ตรงนี้คนแขวนโคมกันเต็มเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปแขวนบ้าง ป่ะไปแขวนโคมกัน มันสวยไปหมดเลยทุกคนไม่รู้จะลงตรงไหนดี โคมข้างบนสวยมากเลยนี่ วันนี้วันที่สองเองนะที่มีการแขวนโคม หลายๆคนก็มาแขวนแล้วนะเนี่ยดูสวยมากทุกคน ว้าว ถ้าใครยังมีเวลานะ ก่อนวันที่สิบพฤศจิกายนมาได้นะคะ
สงสารบ่ฮู้จะยังจะได้อยากคืออายหัวคนไกล หัวใจห่วงอายเสมอ หูหน้าบ่ฮู้ใจ